สวัสดีครับ วันนี้ก็จะขอนำเสนอ เหรียญเกจิดังทางภาคใต้นะครับ เป็นเหรียญ รุ่นสร้างบารมีของพ่อท่านซุนแห่งวัดบ้านลานควาย จังหวัดปัตตานีนะครับ จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดง สอดไส้ อัลปาก้าครับ เรามาดูรายละเอียดเหรียญกันนะครับ เหรียญสร้างเต็มองค์นะครับ ก็คือ หลวงพ่อนั่งเต็มองค์ จัดสร้างได้สวยงามเหรียญองค์เหรียญคมชัดมากครับ นี้จะเป็นโกดกรรมการนะครับ แล้วก็มีหมายเลขกำกับ ตรงนี้หมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าแปดนะครับ ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็โปรดกด ไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ